สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนดา ภู่ทองค่ะ เป็นนักศึกษาวิชาพละศึกษาชั้นปีที่2ค่ะรหัส3วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้ฝึกสอนกีฬาเกี่ยวกับ จิตวิทยาการกีฬาค่ะ วันนี้ พบกับ อาจารย์ยุทธพัฒน์ศรีพรหมค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ ยุทธพัฒน์ศรีภูมินะครับ
ต่อวันนี้จะมีคำถาม5ข้อนะคะในการถามคำถามแรกก็คือ จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนของท่าน ท่านเข้าใจหลักการจิตวิทยาการกีฬาอย่างไร และสามารถยกตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้กับนักกีฬาชนิดกีฬาอะไรที่ท่านรับผิดชอบได้อย่างไร
จิตวิทยาการกีฬาเนี่ยมีแนวคิดอย่างนี้นะครับเขาบอกว่า กีฬาเนี่ยหลักการของความสำเร็จของแต่ละบุคคลเนี่ยหนึ่งประกอบไปด้วยสมรรถภาพทางกาย แล้วก็สมรรถภาพทางจิตใจแล้วก็ทักษะกีฬาชนิดนั้นที่ฝึก จิตวิทยาการกีฬาเนี่ยเรามุ่งเน้นให้เขาเกี่ยวกับความรู้สึกความนึกคิดหรือแนวคิดต่างๆเช่นบางทีเขาซ้อมเขาเหนื่อยเนี่ยมีการปลุกปั่นกำลังใจเขาอย่างไรนะครับสร้างแรงจูงใจยังไง หรือ ให้เขาวางเป้าหมายยังไงที่จะให้เขาเดินไปสู่ความสำเร็จได้จากการฝึกซ้อมและก็ จากการศึกษาเรียนรู้ จากตัวเขาเองด้วยแล้วก็จากสื่อแหล่งเรียนรู้ต่างๆด้วยรวมถึงการถ่ายทอดจากเราด้วยครับ
ต่อไปคำถามที่2นะเมื่อนักกีฬามีอาการเครียดหรือกดดันก่อนการแข่งสำคัญ ท่านจะใช้เทคนิคใดในการช่วยเหลือนักกีฬา และมีวิธีการประเมินประสิทธิผลของเทคนิคเหล่านั้นอย่างไร
เรื่องเกี่ยวกับความเครียดเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เราจะเจอจาก การซ้อม เนี่ย ความกดดันทางสภาวะแวดล้อมเนี่ยไม่ค่อยมีแต่เวลาไปแข่งขันเนี่ยเนื่องจากเจอทั้งกองเชียร์เจอทั้งความกดดันบางทีอาจจะจากคู่แข่งด้วยนะครับที่บางครั้งก็อาจจะระดับหรือดีกรีมากกว่าเราก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการให้กำลังใจนะครับแล้วคิดว่าให้เขาทำให้ได้ ถึงแม้ว่าในเส้นทางเนี่ยอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันจะมีแพ้หรือชนะแต่ว่า ทำให้ดีที่สุดนะครับนั่นคือการให้กำลังใจ แล้วก็สร้างแรงจูงใจว่า เมื่อทำอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่ได้ชนะเลิศเลยแต่เราเห็นข้อพัฒนาของเราจุดที่พัฒนาของเราให้ไปไกลที่สุดยังไง และแก้ไขจุด บกพร่องของตัวเองยังไงนะครับ จากวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเพื่อปรับให้มีการ พัฒนา ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ต่อไปคำถามที่3ท่านจะช่วยนักกีฬาในการตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างไร
เป้าหมายถ้าระยะสั้นเนี่ย เขาจะเห็นผลทันทีเมื่อ เขาวางตัวหรือฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่เราฝึกเช่นต้องการผลระยะสั้นเนี่ย เราต้องการให้เขาฝึกให้เต็มที่เพื่อ เข้าแข่งขันตามเนี้ยให้ประสบผลสำเร็จอีกไม่ ประสบผลสำเร็จเนี่ยไม่ได้ดูที่ว่าชัยชนะอย่างเดียวนะครับ เห็น ลงไปแล้ว ตรงกับเป้าหมายที่เราวางไว้ในแง่ของสถิติ ในแง่ของประสิทธิภาพด้านการเล่น รวมถึงประสิทธิผลด้วยที่อยู่ในเขาเรียกว่าลำดับ ที่บ่งบอกว่า ถ้าเขาที่หนึ่งแสดงว่าเขาขยันมาถูกทางแล้ว อันดับสองก็อาจจะแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆที่ยังมีอยู่หรือ ต่อให้ไม่ติด1 ใน 3เลย ก็ให้เขารู้ว่าเขามีพัฒนาการหรือมีสถิติดีขึ้นยังไง ส่วนระยะยาวเนี่ย เขาจะต้อง มีความมุ่งมั่นขยันอดทน นะครับแล้วก็มีวินัยในการมาฝึกซ้อมตามโปรแกรมการฝึก นะครับในช่วง1 เดือน หรือในช่วง2 เดือนก่อนแข่งหรือ3 เดือนก่อนแข่ง อันนี้คือการวางเป้าหมายระยะยาวเช่นผมเองก็ให้เด็กฝึกอย่างน้อยมาเก็บตัว กีฬาสาธิต ที่จะมีแข่งช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราปิดเทอมช่วงเดือนตุลาเราก็มีการวางโปรแกรมการฝึกอันนี้คือ วางแผนระยะยาวครับแล้วก็มีการประเมินผลควบคู่ไปด้วยว่า ในแต่ละวันเนี่ยเขามีสถิติหรือมี เขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ของความสำเร็จเนี่ย ในระดับใดครับแล้วรวมไปจนถึง ตอนแข่งเนี่ย ประสบความสำเร็จแค่ไหน
และมีกลยุทธ์ใดในการรักษาแรงจูงใจของนักกีฬาเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวหรือผลงานที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ในการแข่งขันในผลของการแข่งขันเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับในแง่ของ ผลที่ไม่ตรงกับตามเป้าหมาย ส่วน เป็นจุดพัฒนาเนี่ยเนื่องจากเราเมื่อเห็นข้อบกพร่องแล้วก็นำมาปรับมาแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น กีฬาไม่ใช่ว่าถ้าแพ้แล้วก็เลิกเลยเนี่ยถือว่า เราปลูกฝังเขายังไม่ตรงกับเป้าหมาย ถ้ายิ่ง ยังมีแพ้ในการแข่งขันอยู่หรือไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องมาปรับกลยุทธ์กันใหม่ในแง่ของโปรแกรมการฝึกหรือในแง่ของตัวนักกีฬาเองในการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆพัฒนาด้านสมรรถภาพทางกายหรือ พัฒนาทางด้านสมรรถภาพทางจิตใจ
ต่อไปคำถามพิเศษนะคะท่านคิดว่าการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักกีฬามีความสำคัญต่อประสิทธิภาพการแข่งขันอย่างไร และท่านมีวิธีการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะจิตใจของนักกีฬาอย่างไร
การ วางโปรแกรมในข้อนี้เนี่ยหนึ่งก็คือเกี่ยวกับก่อนแข่ง ก็เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารในช่วง ในการฝึกซ้อมอันนี้คือก่อนแข่งระยะใกล้แข่งเราก็ต้องมีการปลุกใจมีการ กระตุ้นโดยเฉพาะช่วงที่จะเป็นโค้งสุดท้าย ของเพื่อจะเข้าการแข่งขันนะครับ เพื่อไม่ให้เขาวิตกกังวลหรือเคร่งเครียดเกินไป แล้วก็ในระหว่างแข่งขันนะครับการให้แรงจูงใจทั้งทางบวกหรือแก้ไขในจุดที่เขายังมีปัญหาอยู่ให้ทันท่วงทีหรือตาม ระยะเวลาที่มีอยู่ในช่วงการวัดก็คือในช่วงของการแข่งขันอยู่ จบพักครึ่งหรือวางแผนในครึ่งหลังนะครับเพื่อ พลิกเกมหรือพลิกโอกาสให้เขาประสบความสำเร็จที่สุด
ต่อไปคำถามที่5คำถามสุดท้ายก็คือท่านมีวิธีการใดในการติดตามประเมินและพัฒนาสภาวะจิตใจของนักกีฬาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางเมื่อพบว่าวิธีการเดิมไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง
ในการปรับเปลี่ยนวิธีเนี่ยเราดูจากบางทีเราโหลดหนักเกินไปในการฝึก เห็นได้จากเขาเหนื่อยไม่ล้าหรือว่ามีการบาดเจ็บเราก็ต้องปรับกิจกรรมให้มันยืดหยุ่นขึ้น ไม่ หนักเกินไปเพราะเขาก็จะเกิดทั้งความเครียดแล้วก็ ร่างกายที่ปรับสภาพไม่ได้นะครับหรือจิตใจที่ทำให้ มันหนักเกินก็อาจจะเกิดการ ย่อท้อครับไม่มุ่งมั่นเดิม นะครับ เราควรหมั่น ตรวจสอบทั้ง ร่างกายของนักกีฬาแล้วก็สภาพจิตใจของนักกีฬาอยู่เป็นประจำไม่ใช่ว่าเราปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ หรือสังเกตอาการเจ็บป่วยหรือ ภาวะ ของครอบครัวเขาด้วยหรือ เช่นการมารับมาส่งหรือมีปัญหาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็พยายาม ดูให้ครบตรงนั้น ถ้าเขา มี ปัญหาจริงๆเนี่ย โดยเขาเรียกว่า เกี่ยวกับทางการแพทย์หรือวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องพึ่ง คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาที่มากกว่าเรามาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้
จบการสัมภาษณ์แล้วค่ะขอบคุณอาจารย์ยุทธพัฒน์
ครับ